ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับของรายการมาชมคลิปเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน basic พื้นฐานนะครับของคำว่าให้น้องหมานั่งนะครับ นั่งเนี่ยผมจะใส่ไป2แบบก็คือนั่งโดยที่ขนมนะครับยื่นถึงปากเพื่อให้น้องหมานั่งลงนะครับ กับนั่งและดึงขนมขึ้นนะครับเพื่อให้น้องหมานั่งนะครับ วันนี้เรามีผู้ช่วยพิเศษครับชื่อน้องหมาคริสตัลนะครับคริสตัลมา ผมจะเปิดตัวหน่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคริสตัลเนี่ยผมจะเก็บไว้ตอนที่เขาเก่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับเห็นหน้าตาไหมหลายๆท่านนะครับคงนึกว่าโอ้ยนี่ Border Collie หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเขาเป็น Australian Shepherd ตัวเดียวในไทยนะครับที่สีคล้าย Border Collie นะครับคือ bicolor ซึ่งผมรับประกันได้เลยครับว่าตอนนี้มีตัวเดียวในไทยและสีอย่างเงี้ยครับหลุดออกมาหายากมากนะครับ โอเควันนี้เราจะยืมตัวคริสตัลนะครับในการถ่ายคลิปซึ่งน้องหมาตัวนี้ของผมเองเมื่อมันตอแหลมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าคริสตัลเนี่ยเขาจะ sample อะไรได้บ้าง ไปคริสตัล กินลูกนั่งนี่นะครับคือการดึงขนมขึ้นนะครับ น้องหมาจะมองขนมนะครับ ยืน เดี๋ยวเราจะให้คริสตัลนะครับทำพิธีนะครับเราจะดันขนมนี่คือดันขนมนะครับเห็นไหมครับ ดันเพื่อน้องหมานะครับกดลงไปนะครับ ทีนะครับ นี่นะครับนี่คือการดัน ส่วนวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาขนมดึงน้องหมาก็จะนั่งเหมือนกัน ถามต่อมาครับลักษณะอย่างเงี้ยครับน้องหมาจะเริ่มติดขนมกับมือนะครับแล้วเราจะจับไม่ได้วิธีการแก้นะครับ หลอกครับนั่งเก่งมากพอเก่งเสร็จแล้วทำไงครับให้ขนมหนึ่งชิ้น นี่คือน้องหมาจะเริ่มรู้แล้วครับให้แตะหัวด้วยครับว่าเก่งมากด้วยนะครับ นั่งเก่งมาก แล้วเราค่อยขนมตามนะครับ นี่ นั่ง เก่ง คอย เก่ง คอย เก่งมาก เจ้าคอย เก่งมาก เจ้าคอย คอย เก่งมาก อันนี้คือวิธีง่ายๆนะครับที่จะสามารถลองนำไปใช้ดูนะครับเบสิกพื้นฐานกับการสอนน้องหมานั่งนะครับระหว่างการดันเข้าไปนะครับให้น้องหมานั่งกับการดึงขึ้นให้น้องหมานั่งนะครับอย่าลืมนะครับว่าการฝึกหมาครับไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าโจทย์น้องหมาของคุณเนี่ยเป็นยังไงอย่างผมกับคริสตัลเนี่ยครับก็จะเลือกใช้กันสลับกันไปเพื่อความเก่งกาจน้องหมานะครับแล้วก็อย่าลืมชมด้วยนะครับระหว่างการให้ขนมจะช่วยให้คุณ สื่อสารกับน้องหมาได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องใช้ขนมตลอดเวลานะครับผมกับคริสตัลต้องขอลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ